รีวิว Nefer damage หลักงอกเงยจันทราที่รีด damage เร็วแล้วก็ต่อเนื่อง มะเฟืองที่เคยใช้ยากเนี่ย ต่อไปนี้มาเปลี่ยนไปเป็น damage ของ Nefer กันครับ gameplay เนี่ยไม่ซับซ้อนเลยกด skill ธาตุหลังจากนั้นก็กดโจมตีปกติค้างก็จะเกิดการชาร์จโจมตีรัวๆแบบนี้ ยิ่ง buff แน่นๆ ยิ่งแรงนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นตัวละครนี้กัน วิเคราะห์ตัวละครมีข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังตรงไหน และถ้าเกิดจะบิวตัวละครนี้ล่ะ status อะไรสำคัญบ้างบิวยังไง การจัดทีมหลากหลายขนาดไหน buff แต่ละตัว อย่าง Lauma แล้วก็ Aino เนี่ย buff ได้ดีขนาดไหน กลุ่มดาวล่ะ มีกลุ่มดาวไหนบ้างที่น่าสนใจ และมาปิดท้ายด้วยคำถามพบบ่อยๆ และ tier list ของตัวละคร Nefer กันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสื่อๆกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวตัวละครอย่าง Nefer กัน อีกหนึ่งตัวละคร damage หลักสายงอกเงยจันทราที่ผมเนี่ยก็ประทับใจใน damage ของเขาไม่แพ้กับตัวละครพี่ Flins ก่อนหน้านี้เลย มาครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย Nefer ตัวละคร ห้า ดาวสื่อเวทธาตุไม้ โดยตัวละครนี้เนี่ยจะเติบโตเป็นความแรง cri นะครับ และเขาจะเป็นตัวละครที่ใช้ cri เนี่ยแหละในการทำ damage ผสมผสานไปกับการทำชำนาญธาตุนะครับ ส่วน status อื่นๆที่เหลือเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เลยครับ มาต่อที่ gameplay แล้วก็ skill ต่างๆของเขา บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปรีวิวเนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียด skill เยอะเนาะ เราจะมาพูดกันคร่าวๆ ให้เข้าใจเน้นไปที่ gameplay เป็นหลัก ก่อนจะไปเริ่มจิ้ม skill กันนะครับ ผมก็ยังเน้นย้ำกับเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งว่าตัวละคร Nefer เนี่ยเป็นตัวละคร Nod-Krai และเขามาพร้อมกับ mechanic ใหม่ที่เรียกว่างอกเงยจันทรานะครับ โดยตัวละคร Nefer เนี่ยเราจะเน้น damage ของการงอกเงยจันทราครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวของเลข damage ที่ไม่ใช่แค่คำว่างอกเงยจันทราเฉยๆนะ เป็นตัวเลขขึ้นมาเลยแบบนี้ เป็นตัวเลขสีเขียวไล่มาสีขาวแล้วก็ตัวเอียงๆแบบนี้นะครับ เราเนี่ยจะเน้น damage แบบนี้เลยของตัวละคร Nefer ที่เรียกว่างอกเงยจันทราเพราะสวรรค์ติดตัวส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะมา buff ทำให้ตัวของเลข damage นี้แรงขึ้นนั่นเองครับ โดยอีกหนึ่ง mechanic ใหม่ของ Nefer นะครับที่น่าสนใจคือเขาเนี่ยจะมีมะเฟืองพิเศษของตัวเองครับ ทุกครั้งที่เรากด skill ธาตุมะเฟืองทั้งหมดในสนามจะเปลี่ยนไปเป็นมะเฟืองพิเศษ ซึ่ง Nefer จะเอามะเฟืองนี้เก็บมารวบมามาทำเป็น damage แทน แทนที่จะปล่อยให้มะเฟืองระเบิด ต่อไปนี้ไม่ต้องรอแล้ว รีดออกมาทำเป็น damage งอกเงยจันทราของ Nefer ได้เลยครับ ทำอย่างไรบ้าง เรามาดูกันที่การกด skill gameplay ตรงนี้กันครับ gameplay ไม่ยากอย่างที่คิดครับ อันดับแรกเลยให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มจากการแปะน้ำแปะไม้จากตัวละครอื่นๆในทีมก่อน เราเนี่ยพยายามสร้างมะเฟืองให้เกิดมะเฟืองครบ สาม อัน และหยาดพฤกษาหรือว่าเครื่องหมายพระจันทร์ใกล้ๆตัวละครเนี่ยให้ครบ สาม อันครับ หลังจากครบแล้วนะครับ เรามีการติดธาตุเรียบร้อย gameplay ของ Nefer ต่อไปนี้กดง่ายมากๆครับ ให้เพื่อนๆกด skill ธาตุและหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดชาร์จโจมตี โดยเทคนิคการกดชาร์จโจมตีตรงนี้กดง่ายมากๆครับ โดยให้เพื่อนๆกดโจมตีปกติค้างแบบไม่ต้องกดใหม่เลย กดค้างแบบค้างยาวๆไปเลยครับ แล้ว Nefer เนี่ยจะทำการกระโดดตี พร้อมกับร่างเงาเป็นสาม damage งอกเงยจันทราแบบนี้ ในหนึ่ง skill ธาตุเขาจะกระโดดแบบนี้ได้สามครั้งด้วยกันครับ ตอนที่เขากระโดดครั้งที่สามเนี่ยให้เพื่อนๆกด skill ธาตุแทรกเข้ามาได้นะครับ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกดปล่อยปุ่มโจมตีปกติเลยครับ กดแช่ค้างยาวๆได้เลย กะจังหวะตอนที่เขากระโดดครั้งที่สามแล้วกด skill ธาตุหนึ่งครั้งแบบนั้น Nefer ในหนึ่ง combo เนี่ยก็จะบินทำ damage แบบนี้ครับหกครั้งอย่างต่อเนื่อง และนี่แหละครับก็คือ gameplay ตอนหนึ่ง rotation ของตัวละครอย่าง Nefer ครับ ส่วน skill ulti ของเขาครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่า skill ulti มาเราก็แวะใช้ก็ได้ครับ เป็นการทำ damage ไม้ที่ไม่ใช่งอกเงยจันทราซึ่ง damage เนี่ยก็มีความแรงพอสมควร แต่ก็สู้งอกเงยจันทราไม่ได้ครับ ulti แสนหนึ่งแต่งอกเงยจันทราก็แสนหนึ่งแต่เขากระโดดรัวๆครับ ulti ก็เลยไม่ได้มีความจำเป็นครับ สรุป gameplay เวลาต่อสู้กับ monster อีกหนึ่งครั้ง กด skill ธาตุแล้วหลังจากนั้นกดโจมตีปกติค้างยาวๆครับ ตอนกระโดดครั้งที่สาม กด skill ธาตุอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยให้เขากระโดดครั้งที่สี่ ห้า หก และนั่นแหละครับก็คือหนึ่ง rotation ของตัวละครอย่าง Nefer ครับ นอกจากพรสวรรค์ในการต่อสู้แล้วครับ Nefer เนี่ยเขายังมีพรสวรรค์ติดตัวเกี่ยวกับการสำรวจ ก็คือเวลาเราส่งสำรวจเนี่ยแบบ ยี่สิบ ชั่วโมงมีโอกาสได้รับรางวัลเพิ่มเติม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระหว่างที่เรามีตัวละคร Nefer อยู่ในทีม เวลาเพื่อนๆเนี่ยเดินไปในตาม map ของ Nod-Krai นะครับ เราอาจจะเจอ เอ็น พี ซี บางคนที่มีเบาะแสอะไรบางอย่าง เราสามารถกด skill ธาตุของ Nefer เพื่อวิเคราะห์ตัวละครหรือว่า เอ็น พี ซี คนนั้นได้นะครับ ก็จะเป็นการเก็บข่าวกรองมาจากตัวของ เอ็น พี ซี ต่างๆครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของ skill แล้วก็ gameplay ในเวอร์ชันรีวิวตรงนี้นะครับ หากใครอยากดูในเวอร์ชันที่ละเอียดกว่านี้ก็แนะนำไปดูที่คลิป preview ได้นะ คลิปนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆเป็น gameplay แบบนี้ให้ทุกคนเลย และเราก็มาต่อเนื่องกันที่หัวข้อที่สองครับ กับจุดเด่นและข้อควรระวังของตัวละคร Nefer จาก skill และ gameplay ที่เพื่อนๆเห็นกันไปทั้งหมดนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวละครกลุ่มของ damage หลักที่เป็น damage หลักแบบงอกเงยจันทราด้วย โดยความโดดเด่นของตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครสายชำนาญธาตุคริ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ค่า status อื่นๆเลย ฟื้นฟูไม่ต้องพลังโจมตีไม่ต้อง เน้นไปที่สองค่านี้ได้เลยครับให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ การทำ status ของตัวละครนี้เนี่ยก็เลยค่อนข้างง่ายครับ เราอาจจะได้เห็นตัวของ crit damage เนี่ยถึงสามร้อยกันเลยทีเดียว จุดเด่นถัดมาคือการกด skill ธาตุและงอกเงยจันทราอย่างต่อเนื่อง เรียกร่างเงาออกมาทำ damage เนี่ยเรียกว่า damage ค่อนข้างถี่เลยทีเดียวครับ แล้วก็มีความรุนแรงด้วย และ skill ธาตุเขามีถึงสอง stack ให้เราต่อเนื่องใช้กันนะครับ แล้วก็ cooldown ค่อนข้างไวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถกดใช้ได้เรื่อยๆเลยครับ gameplay ก็ง่ายไม่ซับซ้อนครับ กด skill ธาตุแล้วโจมตีปกติค้างยาวๆไป ในตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ buff เร่ง damage ได้หลายจุดเลยครับ พวกการชาร์จจันทราพื้นฐานที่ใช้ชำนาญธาตุแปดร้อยหน่วย การเก็บตัวของมะเฟืองครบสามลูกเราก็จะได้ชำนาญธาตุมาอีกหนึ่งร้อยหน่วย การเก็บหยาดพฤกษาที่ไวขึ้น ใช้ชำนาญ หนึ่งพัน บวกอะไรแบบนี้เป็นต้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะมารีดเป็น damage ให้กับตัวละครอย่าง Nefer ครับ โดยตัวละครนี้เนี่ยเขามีการลบจุดด้อยของ damage มะเฟืองลงไปได้เยอะมากๆ ปกติแล้วมะเฟืองทั่วๆไปจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าเราจะต้องรอมะเฟืองระเบิด หรือว่าจะต้องเก็บสะสมที่ยากลำบากครับ กว่าจะติดธาตุกว่าจะไปสะกิดมะเฟืองต่างๆ แต่ตรงนี้ damage ของงอกเงยจันทราเหมือนแปรสายมะเฟืองที่เป็นชำนาญธาตุเนี่ยให้มาเป็นสาย cri แทนนะครับ ก็เรียกว่าตัวละคร damage ดีๆตัวหนึ่งเลยที่ไม่ใช่สายชำนาญธาตุอีกต่อไป เป็นสาย damage แบบ cri ไปเลยแบบนั้นครับ แล้ววงของ skill เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าค่อนข้างมีความหมู่พอสมควรเลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ตัวละครนี้ก็มาพร้อมกับข้อควรระวังหลายจุดเลยครับ อันดับแรกเลยครับ ตัวละครอย่าง Nefer ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ก็จะถูกบังคับให้เล่นตัวของงอกเงยจันทราเนาะไปเล่น combo อื่นไปแปะไม้เฉยๆอะไรอย่างนี้ อย่าทำเด็ดขาดนะครับ ถ้าจะรีด damage ให้ตัวละครนี้งอกเงยจันทราเท่านั้น และการเกิดงอกเงยเนี่ยเราเลยมีความจำเป็นว่าจะต้องมีตัวละครแปะน้ำนอกสนาม ซึ่งณปัจจุบันตัวละครแปะน้ำนอกสนามที่ต้องไม่ใช่ Yelan ซิงชิวด้วยนะครับ เป็นตัวละครแปะน้ำนอกสนามทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีไม่เยอะมากนักที่จะพร้อมใช้แล้วก็ buff ให้กับตัวของ Nefer ได้ อย่างเช่นตัวละครอย่างฟูรินะแบบนี้ถามว่าเอามา buff ได้ไหมคำตอบคือไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าฟูรินะเนี่ยจะ buff โบนัสความเสียหายธาตุซึ่งตัวละครอย่าง Nefer ที่ทำ damage งอกเงยจันทรา damage พวกโบนัสความเสียหายธาตุพวกนี้จะไม่ได้ถูกนับรวมไปนะครับ การบริหารตัวแปะน้ำในทีมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับตัวละครนี้ ถัดมาครับคือเรื่องของการสะสมหยาดพฤกษา จริงๆก็ต่อเนื่องมาเรื่องของการแปะน้ำนั่นแหละครับ แปะไม้แปะน้ำเก็บหยาดพฤกษาอย่างต่อเนื่อง ถ้าแปะน้ำแล้วไปเบรกกลางทางหยาดพฤกษาไม่พอ ทุกครั้งเวลาเพื่อนๆกระโดดหนึ่งทีของ Nefer เนี่ยเราจะใช้ตัวของพระจันทร์หนึ่งอัน ถ้าหยาดพฤกษาเราไม่พอนะครับ เราก็จะไม่สามารถกระโดดต่อเนื่องได้หกครั้ง หรือว่าสามครั้งครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งหัวข้อที่ผมรู้สึกว่าหลังจากเล่นไปแล้ว Nefer จะมีปัญหานี้มากๆเลยก็คือเรื่องของการเอาชีวิตรอดครับโดยความที่เป็นตัวละครสายสื่อเวทตัวของเขาเองเนี่ยก็มีความบางประมาณหนึ่งอยู่แล้ว และเป็นตัวละครที่อยู่ในระยะประชิดด้วย แถมตัวละครในทีมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เหมาะกับ Nefer เขาก็จะไม่ได้มาพร้อมด้วยตัวของ heal หรือว่าโล่ครับเราเนี่ยก็เลยต้องหาตัวละคร heal หรือว่าโล่มาช่วยในการเอาชีวิตรอดของตัวละครนี้ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเปิดตัวละครนี้มาเล่นแล้วจะรู้สึกว่าตีตีอยู่ เอ้ย เอ้า monster ตีแรงจัง แล้วใครจะ heal ให้กันนะ เว้นแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเริ่มมีแบบ Lauma ซี หนึ่ง อะไรแบบนี้ ก็เลยต่อเนื่องมาที่หัวข้อถัดมาครับกับข้อควรระวังที่ตัวละครนี้ถูกบังคับให้เล่นลัคนาจันทร์จรัสแสงเสมอนะครับของ Nodkrai เนี่ยตัวละครกลุ่มนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เล่นเป็นจรัสแสงเท่านั้นหรือมีความหมายว่าต้องใส่ตัวละคร Nodkrai สองตัวขึ้นไปในทีมเพราะฉะนั้นณ patch ปัจจุบันครับสองตัวละครที่เหมาะกับตัวละคร Nefer มากๆก็จะตกมาอยู่กับบราวมาแล้วก็ Aino ครับสองตัวละครนี้สามารถเร่ง damage ให้กับ Nefer ได้เป็นอย่างดีใครเป็นสายแบบเปิดตัวละครอย่าง Lauma เตรียมเอาไว้นะครับก็เอามาใช้ได้เป็นอย่างดีครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ต้องใช้น้อง Aino แทนและ Nefer เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับถ้าเกิดว่าเขามาพร้อมกับคู่ buff ของเขาที่ดีนะครับ damage เขาเนี่ยจะมีความก้าวกระโดดมากๆในขณะเดียวกันที่ตรงกันข้ามคือหากเราไม่ค่อยมี buff อะไรที่จะมาช่วยเร่ง damage ให้กับตัวละคร Nefer damage ก็จะหายไปเยอะเลยเหมือนกันครับ หายไปเยอะขนาดไหนเรามาทดสอบ damage กันครับผมยกตัวอย่างผมเอาตัวละคร Nefer แบบไม่ buff อะไรเลยแค่แปะน้ำแปะไม้เฉยๆแล้วเอา Nefer เนี่ยกดชาร์จโจมตีนะครับ damage เนี่ยอยู่เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน กับ สี่หมื่นเก้าพัน เป็นเลขสามเลขแบบนี้นะครับ สามหมื่นหกพัน สองครั้ง สี่หมื่นเก้าพัน หนึ่งครั้งแต่ถ้าผมเนี่ยมีตัวละครอย่าง Aino ครับที่เป็นเวอร์ชัน ซี หก ด้วยเนาะมี buff แบบแน่นๆมาพร้อมแล้วนะครับ damage เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปครับเป็นเลข ห้าหมื่นสามพัน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แบบนี้แต่ถ้าเอาตัวละครอย่าง Lauma ซึ่งเป็นตัวละครที่เป็น key สำคัญมากๆสำหรับทีมนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวละครเร่ง damage รีด damage ให้กับตัวของงอกเงยจันทราได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นจากพรสวรรค์ติดตัวหรือว่า skill ulti ของเขาแทบจะทุก skill เลยของเขาเนี่ยมาเสริมให้กับ damage งอกเงยจันทราครับ damage เนี่ยจะค่อนข้างก้าวกระโดดครับอย่างตัวนี้ Lauma ของผมเป็น ซี สอง นะครับ damage เนี่ยสมมุติว่าผมเอา Lauma buff อย่างเดียวเลยจาก สามหมื่นหกพัน สี่หมื่นเก้าพัน จะกระโดดขึ้นมาทันทีเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น กับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ครับเลข damage กระโดดเป็นแสนเลยทีเดียวเหมือนอยู่ดีๆได้ damage สามแสนเข้ามาอยู่ในตัวละครนี้อัตโนมัติไปแบบนั้นเลยครับถ้าเกิดว่าใครมีเวอร์ชัน ซี ศูนย์ อะไรแบบนี้เนาะก็จะ buff ลงไปเบากว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นเลขที่ก้าวกระโดดอยู่ดีนะจากตัวของ skill ulti ของตัวละคร Lauma นี้ครับหรือจะลองทดสอบ buff ทั้งสองตัวก็ได้ทั้ง Lauma แล้วก็ Aino damage เนี่ยก็จะกระโดดขึ้นไปอีกครับเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น สองรอบแล้วก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งรอบแบบนั้นครับเป็นยังไงครับสำหรับตัวของ damage เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าตัวละครอย่าง Lauma เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญในการ buff ตัวละครนี้นะและนี่แหละครับความสำคัญของตัวละคร buff กับตัวละครนี้ครับ หลังจากที่เราเห็น gameplay แล้วก็ตัวของ damage กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาเดี๋ยวผมเนี่ยมาย้อนพาทุกคนมาปั้นตัวละครนี้กันสักหน่อย อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าตัวละครนี้เนี่ยเขาจะเน้นไปเรื่องของการทำอัตรา cri ความแรง cri แล้วก็ชำนาญธาตุเนาะซึ่ง Nefer ที่เพื่อนๆเห็นกันในคลิปนี้ทั้งหมดของผมนะครับ จะมีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็มีอัตรา cri ความแรง cri อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสาม และก็ สามร้อยสิบจุดสาม ครับ โดยอัตรา cri นี้เราจะเสริมมาจาก artifact อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ status อื่นๆผมจะไม่สนใจเลยนะครับ เราไม่ต้องใช้เลยก็ได้ ถัดมาก็จะมาในฝั่งของอาวุธ อาวุธเนี่ยผมจะใส่เป็นประจำตัวนะครับ โดยหากเพื่อนๆเนี่ยไม่มีอาวุธประจำตัวนะครับ เราจะเน้นไปเรื่องของอาวุธที่บวกพวกความแรง cri หรือว่าชำนาญธาตุนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถ list ตามตัวของ item list นี้ได้เลย หรือถ้าจะเปรียบเทียบไปเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ย ตัวของประจำตัวผมบอกเลยว่าก็ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็มีความทิ้งห่างจากอาวุธอื่นๆเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ฝั่งของอาวุธสี่ดาวก็มีอาวุธที่น่าสนใจครับกับอาวุธใหม่ที่อยู่ในตู้กาชาณปัจจุบันตอนนี้เลยใครเปิดไม่ได้ประจำตัวเนี่ยมาเปิดได้สี่ดาว แม้ว่าขัดเกลาหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีเหมือนกันครับ ส่วนในฝั่งของ Artifact นะครับ เซตที่เหมาะสมกับเขาเนี่ยก็จะเป็นเซต damage ของ Nodkrai นะครับ ที่ สอง ชิ้นจะมาบวกชำนาญธาตุและ สี่ ชิ้นจะมาบวกเรื่องของอัตรา cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีพวกลัคนาจารย์ต่างๆ เสริม damage ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หากใครเนี่ยไม่มีเซตใหม่ก็อาจจะใส่เป็นพวก Gilded Dream หรือว่า Deep Wood ได้นะครับ ส่วนการ build status นะครับ นาฬิกากับถ้วยให้เป็นชำนาญธาตุไปได้เลย ส่วนหมวกเนี่ยเป็นอัตรา cri หรือว่าความแรง cri ตาม balance ของเพื่อนๆนะครับ โดยอัตรา cri ขั้นต่ำนะครับ ถ้าใส่ประจำตัวก็เชียร์เอาไว้ให้อยู่ที่ สี่สิบ ขึ้นไป ห้าสิบ เนี่ยกำลังสบายๆนะครับ ส่วนความแรง cri สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย สองร้อย สามร้อย อัดเข้ามาได้เลยครับ ตามอาวุธของเพื่อนๆ ส่วนชำนาญธาตุนะครับ ถ้าไม่นับ buff อะไรเลยเนี่ยประมาณสัก หกร้อย อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตัวละคร Nefer เนี่ยก็จะไปรับ buff อื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกครับ หากว่าทำชำนาญธาตุเอาไว้ประมาณ หกเจ็ดร้อย แบบนี้ เวลามีอาวุธประจำตัว หรือตัวละคร Nefer เองเขาก็มี buff ชำนาญธาตุ buff เต็มแล้ว แล้วไปแตะแถวแถว หนึ่งพัน ได้นะครับ ก็ถือว่า complete แล้วสำหรับตัวละครนี้ครับ ผมยกตัวอย่างตัวละคร Nefer ผม อย่างที่ชำนาญธาตุตอนเริ่มต้นเนี่ยของผมอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าเท่านั้นเอง แต่เวลา buff แน่นๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าชำนาญธาตุของผมเนี่ยกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อัตรา cri แปดสิบสองจุดสาม ความแรง cri สามร้อยสี่สิบหกจุดสาม อันนี้ก็หลังจากที่ buff แล้วเนาะ ย้อนกลับมาที่ status ของตัวละครผมนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นอาวุธ artifact ที่แนะนำไปแล้ว มาดู artifact ของผมกัน artifact เซตของผมเนี่ย ด้วยความเป็นเซตใหม่ครับ ผมเนี่ยฟาร์มสุดความสามารถแล้วได้มาเท่านี้ครับ ไล่กันไปทีละชิ้นกับดอกไม้ ขนนก นาฬิกาชำนาญ ถ้วยชำนาญ แล้วก็หมวกความแรง cri ครับ ส่วนในฝั่งของกลุ่มดาวนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เพื่อนๆเห็น damage กันไปในคลิปนี้ทั้งหมดครับ จะเป็นกลุ่มดาวศูนย์ทั้งหมด เว้นแต่ว่าหัวข้อกลุ่มดาวเนี่ยผมจะมีการอัพกลุ่มดาวอีกทีนึง แต่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในตัวของ part ไหนก็ตามครับ เพื่อนๆจะเห็นเป็นเวอร์ชัน สี่สิบ ทั้งหมดนะ ส่วนพรสวรรค์นะครับผมจะอัพเป็น เก้าสิบเก้า โดยการอัพพรสวรรค์ของตัวละครนี้ให้เพื่อนๆเน้นไปที่ตัวของ skill ธาตุอย่างเดียวได้เลยครับโจมตีปกติหรือ skill ulti เราก็ไม่ค่อยได้ใช้มากนักหรอก หรือไม่ได้ไปเน้น damage แถวๆนั้นครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ สี่ ครับ กับการจัดทีมครับผมสำหรับการจัดทีมของตัวละคร Nefer ครับ หลักๆเลยผมจะตั้งต้นด้วย สอง ตัวละครก่อนคือรัวมาแล้วก็ Aino ครับ อย่างน้อยเพื่อนๆจะต้องมี สอง ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในทีม หรือจะใส่ลงไปเลยทั้ง สอง ตัวก็ได้ และหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆเติมเต็มให้ทีมของเราเนี่ยครบใน สาม ตำแหน่งนี้ คือตัวละคร buff ตัวละครแปะน้ำแล้วก็เอาชีวิตรอดครับ หากเพื่อนๆเนี่ยมี Lauma อยู่แปลว่าเพื่อนๆมี buff เรียบร้อยแล้วครับ ยิ่งถ้าใครเนี่ยมี Lauma ซี หนึ่ง ขึ้นไป แปลว่าเรามี buff แล้วเราก็มี heal เรียบร้อยเอาชีวิตรอดเรียบร้อย หรือตัวละคร buff อื่นๆเนี่ยอย่างเช่นนาฮิดะแบบนี้ ส่วนฝั่งของตัวละครแปะน้ำนะครับก็อย่างเช่นตัวละครอย่าง Aino ฟูรินะนิโล แต่นิโลเนี่ยมีประเด็นนิดนึงครับระวังเรื่องของการแปะน้ำไม่ทันนะแต่นิโลเนี่ยมีเรื่องของการ debuff ในกลุ่มดาว หรือบวกชำนาญในอาวุธประจำตัวแบบนั้นได้ครับแต่ไม่ค่อยเสถียรครับ damage ก็จะมีความแขว่งๆนิดนึงน้ำอื่นๆอีกเนี่ยก็โคโคมิซิกวินบาบาร่าแบบนี้ครับซึ่งการแปะน้ำแบบนี้จะต้องครอบคลุมระยะเวลาประมาณหนึ่งและมีความถี่ของการแปะน้ำประมาณหนึ่งด้วย และผมเชื่อครับว่าจะมีคนเนี่ยตั้งคำถามก่อนเลยว่า Aino ตัวเดียวแปะน้ำเพียงพอไหมคำตอบคือฉิวเฉียดครับเกือบจะไม่พอแต่ก็ยังพอถ้าเรากด skill ไวพอนะครับและ Aino จะเหนื่อยมากครับกับการทำฟื้นฟูพลังงานและวน skill น้ำเพื่อให้เกิดการงอกเงยจันทราอย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆจะเล่นตัวเดียวก็ได้ หรือหาตัวมาช่วยก็ได้นะครับสำหรับการแปะน้ำและตัวละครกลุ่มสุดท้ายที่สำคัญสำหรับตัวของ Nefer คือตัวละครกลุ่มเอาชีวิตรอดครับถ้าเกิดใครมี Lauma ซี หนึ่ง ก็พอ heal สู้ได้ครับแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ดีนะหรืออาจจะเป็นตัวละครสาย pure heal ไปเลยนะครับอย่างเช่นไปสู้ heal แล้วก็ buff ได้โคโคมิแปะน้ำครับอาจจะไปใส่ debuff แบบช่วย debuff ก็ได้หรือจะเป็นเหยาเหยาแบบนี้ครับมาช่วย heal จากเซตตัวละครกลุ่มนี้ครับเราก็จะเลือกตามตัวที่เรามีเนาะเดี๋ยวผมลองไล่สเกลให้ดูครับจากแบบเน้นไป damage กับเน้นความสบายค่อยๆไล่ไปแล้วไปสายฟรีครับ มาเริ่มกันที่ทีมแรกของผมครับ ยกตัวอย่างทีมที่ หนึ่ง ผมขอเน้นเป็นทีมที่ buff แน่น ๆ เลย แล้วก็มี Lauma ซี หนึ่ง มาเอาชีวิตรอดเท่านั้นครับ ผมใส่เป็น Nefer Lauma Aino แล้วก็นาฮิดะครับ เรียกว่าเป็นทีมที่เน้นเรื่องของการ buff อย่างแน่น ๆ เวลาเปิดสนามเข้าไปเนี่ยผมก็จะเปิดด้วยตัวละครอย่างนาฮิดะก่อน skill ท่า skill ulti และตามด้วย Aino ครับ และหลังจากนั้นก็จะมาปิดด้วยตัวของ Lauma skill ท่า skill ulti ไปแบบนั้นครับพอเราสลับมาเป็น Nefer ปุ๊บกด skill ธาตุแล้วโจมตีปกติค้างไปเลยครับครบ สาม ครั้งปุ๊บก็กดใหม่ เพื่อนๆจะสังเกตว่า damage เนี่ยรุนแรงมากๆเลยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน และ สองแสนสามหมื่นสี่พัน รวมแล้ว สาม เลขนี้กระโดดทีหนึ่ง หกแสนสองหมื่นสี่พัน ครับ ถ้าเรา buff แน่นมากพอ Nefer ซี ศูนย์ ก็แรงได้แบบนี้แล้วครับ แต่ทีมนี้ครับก็จะมีความเหนื่อยนิดนึงนะ เพราะว่าตัวของ Lauma เนี่ย heal อยู่ตัวเดียวครับ แล้วเขา heal เฉพาะตัวละครในสนามด้วย ถ้าเกิดว่าผมอยากแบบเล่น damage ก้อนใหญ่ๆ ผมก็อาจจะเล่นทีมประมาณนี้ ถัดมาครับผมลองปรับนิดนึงให้ผมเนี่ยเล่นสบายมากขึ้นมาต่อเนื่องกันที่ทีมที่สองผมปรับตัวของนาฮิดะออกเปลี่ยนไปเป็นตัวของไปซูแทนคุณหมอไปเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็เป็นตัวละคร buff ได้นะมี buff ตระกูลแบบงอกเงยจันทราด้วยเหมือนกันครับลักษณะ combo เนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับเปิดด้วยหมอไป Aino Lauma แล้วก็มาทำ damage ของ Nefer damage เนี่ยก็หายไปพอสมควรเลยเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน แบบนี้แต่ทีมเนี้ยผมก็จะเล่นได้ชิลมากขึ้นครับมีโล่ประมาณหนึ่งมีฮิลอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆด้วยถ้าเกิดว่าใครเล่น Lauma สี่สิบ ก็เล่นประมาณแถวๆนี้ได้เหมือนกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับในสองทีมที่ผ่านมาจะสังเกตว่า Aino ทำงานค่อนข้างหนักครับถ้าไม่อยากให้ Aino ทำงานหนักผมก็จะเปลี่ยน Aino ออกเลยไปเป็นตัวละครอย่างฟูรินะแทนได้มาเป็นทีมที่สามแบบนี้แม้ว่า damage จะหายไปนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวของฟูรินะเองเขา buff โดยภาพรวมให้กับทีมได้และฟูรินะเองก็มี damage ด้วยเหมือนกันก็เลยทำให้ damage ของทีมนี้แม้ว่าเราจะเห็นงอกเงยจันทราเบาลงแต่ damage โดยภาพรวมแทบจะไม่ได้หายอะไรเลยครับก็ยังสามารถรีด damage ได้เป็นอย่างดีและเล่นสบายด้วยสำหรับทีมนี้มีตัวละครแปะน้ำแบบยาวๆนานๆและมีตัวละครช่วย heal อย่างต่อเนื่องมีโล่เบาๆที่บางเหมือนกระดาษของคุณหมอเปยซูเอาชีวิตรอดประมาณหนึ่งไม่กระเด็นกระดอนและนี่แหละครับก็เป็นทีมที่ลักษณะที่ผมชอบนะครับส่วนตัวเนี่ยผมน่าจะเล่นอยู่ในทีมประมาณแถวๆทีมที่สามแบบนี้แหละครับเวลาสำรวจโลกทั่วๆไปเล่นง่ายดีครับ ซึ่งจนมาถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงประท้วงผมแล้วว่าพี่ครับผมไม่มี Lauma ใส่ตัวอื่นมาแทนได้ไหมอย่างที่ทุกคนเห็นไปครับว่า Lauma เป็นตัวละคร buff ได้ค่อนข้างดีเนาะแต่ถ้าไม่มีจริงๆเราสามารถใส่เป็นตัวละครอย่าง Aino มาเป็นทีมสายฟรีแบบนี้ก็ได้แต่ damage จะ drop ไปพอสมควรนะครับยกตัวอย่างเป็นทีมอย่าง Aino บาบาร่าเหยาๆแบบนี้ damage เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่น damage แบบหายไปแบบครึ่งครึ่งแบบหายไปเยอะมากๆเลยครับผมก็พยายามชี้ให้เห็นถึงความสำคัญครับว่าตัวละครค่อนข้างสร้างมาคู่กันมากๆระหว่าง Lauma กับ Nefer ครับแต่สายฟรีเล่นประมาณนี้ก็พอทำ damage ได้นะครับ ซึ่งจากทีมทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำเสนอไปนะครับผมยังเชื่อเหลือเกินครับว่าตัวละครอย่าง Nefer ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีเพียงแค่ Lauma เท่านั้นที่เหมาะสมแบบสุดๆไปเลยผมเชื่อครับว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีตัวละครแปะน้ำดีๆที่เหมาะกับแบบงอกเงยจันทราและตัวนั้นเนี่ยผมก็คาดว่าจะเป็น Columbina ด้วยครับหากทีมของ Nefer full team เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อาจจะไปตกอยู่แถวๆ Nefer Lauma Columbina นาฮิดะอะไรแบบนี้ครับเลข damage ความแรงของ Nefer เนี่ยก็จะดูอลังการไปกว่านี้มากๆครับอันนี้เป็นทีมมโนของผมเองในอนาคตนะครับและนี่ก็คือลักษณะการจัดทีมของตัวละครอย่าง Nefer ครับ หลังจากที่เราเนี่ยเห็น Nefer ในเวอร์ชัน ซี ศูนย์ กันไปแบบอิ่มหนำสำราญใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ ห้า กันดีกว่าครับ กับกลุ่มดาว มาถึงหัวข้อเสียเงินกันบ้างแล้ว ต้องบอกเลยว่ากลุ่มดาวของ Nefer ก็รีด damage ได้ดีมากๆเหมือนกันครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มดาวที่หนึ่งนะครับ เขาจะเพิ่ม damage พื้นฐานของงอกเงยจันทราในรูปแบบของชาร์จโจมตีพิเศษ หรือว่างอกเงยจันทราล่างเงานั่นแหละครับ แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากชำนาญธาตุ พูดง่ายๆก็คือการเพิ่ม damage นั่นแหละครับ หากใครมีกลุ่มดาวที่หนึ่งครับ ผมขอยกตัวอย่างทีมที่ก่อนหน้านี้ เป็นทีมที่เป็นสาย damage ที่แรงที่สุดนะครับ เลข หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กับ สองแสนสามหมื่น ถ้ามี ซี หนึ่ง นะครับ ตัวของ damage เนี่ยก็จะกระโดดขึ้นมาครับ เป็น สองแสนสามหมื่นหกพัน กับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ การกระโดดหนึ่งทีของเพื่อนๆเนี่ย damage ก็จะก้าวกระโดดบวกมาเป็นหลักประมาณแบบแสนสองแบบนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามา ถัดมามาต่อเนื่องกันที่ ซี สอง ครับผม เจ้าการเก็บเจ้า stack ของมะเฟืองพิเศษเนี่ย จากเดิมเคยเก็บอยู่เต็มที่ สาม stack นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นเก็บที่ ห้า stack ตรงนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ สำคัญที่ตรงนี้คือชาร์จโจมตีพิเศษสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากของเดิม เป็น Final Damage นะครับ บวกไปเลยทันที หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พอครับ เมื่อเรากดใช้ skill ธาตุแล้วเก็บมะเฟืองพิเศษเนี่ยครบ ห้า อันนะครับ เราจะได้ชำนาญธาตุเพิ่มอีก สองร้อย หน่วย เป็นระยะเวลา แปด วินาทีครับ โดยภาพรวมแล้วก็จะไปรีด damage ให้กับตัวละครอย่าง Nefer เติมเข้าไปอีก โดย damage ที่เพิ่มเข้ามาครับ ยกตัวอย่าง damage จาก สองแสนสามหมื่น ใน ซี หนึ่ง นะครับ ก็จะกลายมาเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น สามแสนสองหมื่น ใน ซี สอง ครับ damage ก็จะกระโดดขึ้นมาอีก กระโดดหนึ่งทีเนี่ย แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ไปแล้วนะครับ แล้วทุกคนลองคิดดูว่าเรากระโดด สาม ครั้ง หรือว่า หก ครั้ง damage เนี่ย สี่ห้า ล้านเข้าไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยก็ลองเอามาเล่นอีกทีมนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่นิโลลงไปแทน Aino แบบนี้ ซึ่งเป็นนิโลในเวอร์ชัน ซี สอง แล้วก็ อาร์ หนึ่ง ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า damage เนี่ยสะใจมากๆครับ แต่ทีมก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็นิโลเนี่ยเรื่องของการแปะน้ำเขาก็ไม่สู้ Aino ครับ และก็มีความแกว่งของ damage พอสมควรเลยครับ ส่วนการได้เก็บ stack ตัวของมะเฟืองพิเศษแล้วไป skill ulti ต่างๆครับ ตัวนี้จริงๆไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า skill ulti เนี่ยแม้ว่ามันจะทำ damage ไปเลย หนึ่งแสน แต่จริงๆพวกงอกเงยจันทราของเราเนี่ยมันเป็นแบบ สองแสน ขึ้นไปแล้วอะ skill ulti damage ก็เลยไม่ได้น่าสนใจเป็นพิเศษครับ และตัวผมเองเนี่ยเปิดอยู่เพียงแค่ ซี สอง นะครับ การรีวิวแบบเห็นตัวเลขแบบนี้เพื่อนๆจะเบรกเอาไว้ที่ ซี สอง เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามเปิดกลุ่มดาวไปอีกนะครับ ณ ซี สาม เนี่ยก็จะเป็นการบวก damage เติมเข้าไปอีกครับ เพราะว่าด้วยความที่กลุ่มดาวที่สามเนี่ยเขาจะมาบวก skill ธาตุและ skill ธาตุจะบวกความแรงไปตรงๆกับเรื่องของตัวคูณ damage ที่ชำนาญธาตุนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็เร่ง damage ได้พอสมควร ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ สี่ ครับ ในตัวของ Shadow Dance หรือว่าใน skill ธาตุเนี่ย เราจะเก็บหยาดพฤกษาได้เร็วขึ้นไปอีกนะครับ แต่ตรงนี้ผมว่าไม่ค่อยสำคัญแล้ว ถ้าเราติดน้ำพันพอเนี่ย การกระโดด หก ครั้ง ผมว่ายังพอไหวอยู่ พระจันทร์ไม่หมดครับ กระโดดครบ หก ครั้ง ที่เราจะได้เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็คือการลดต้านทานไม้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage กระโดดขึ้นไปอีกนิดหนึ่งครับ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ ห้า เพิ่มเลเวล skill ulti อันนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับ และปิดท้ายด้วยกลุ่มดาวที่ หก สุดท้ายครับ ในกลุ่มดาวที่ หก สุดท้าย การชาร์จโจมตีพิเศษที่เป็นร่างเงาเข้ามาทำ damage เนี่ย จะมีการเติมสร้างความเสียหายเข้าไปอีกเป็น damage ไม้วงกว้าง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุเติมเข้าไปอีกครับ และเวลาเรากระโดด หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็มี damage เติมเข้าไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุอีก หนึ่ง ครั้ง โดย damage ทั้งสองแบบเนี่ยเป็นงอกเงยจันทราทั้งคู่นะครับ และ damage งอกเงยจันทราทั้งหมดครับจะถูกยกระดับให้แรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไปหาดูคลิปของ ซี หก ต่างๆเนี่ย damage มีความก้าวกระโดดแบบไปจักรวาลไปไกลมากๆออกไปนอกโลกเลยครับ เรียกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตัวของ damage เดิมได้เลย ซึ่งผมเนี่ยสรุปมาเป็นตัวของกราฟ damage แบบนี้ครับ อ่ามีใครสนใจไปเติมเพชรเพิ่มเติมมาเปิด Nefer ไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น เติมสะดวกเติมเร็วเติมง่ายเติมผ่าน Richman Shop ผ่านหน้าเว็บของเขา ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ ไปเติมกัน มาต่อกันที่หัวข้อที่ หก ครับกับคำถามพบบ่อย คำถามแรกเลยคือเปิดตัวละครนี้ดีไหมครับ เป็นคำถามสุดแบบคลาสสิกง่ายๆเลยครับ คำตอบของผมเนี่ยผมจะตอบแบบนี้เสมอว่าตัวละครนี้เป็นตัวละคร damage หลักที่ดีหนึ่งตัว แต่มันจะดีและตอบโจทย์มากๆกับการเป็น damage หลักก็ต่อเมื่อมีตัวละครอย่าง Lauma อยู่ในทีมครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยตัว buff ไม่ค่อยแน่น หรือว่าไม่มี Lauma เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเชียร์ให้เปิด Nefer มาเล่นเดี่ยวๆและพยายามไปดิ้นรนหาทีมครับเพราะว่า damage จะหายไปเยอะมากๆ คำถามถัดมาคือเปิดกลุ่มดาวหรือประจำตัวดี เบื้องต้นผมเชียร์เป็นประจำตัวไปก่อนนะครับ ช่วยเรื่องของ status ต่างๆได้เป็นอย่างดีครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยมาเปิดตัวของ ซี หนึ่ง ครับ คำถามถัดมาคือ ระหว่างทีม Nefer Lauma กับ Flins Ineffa ทีมไหนเก่งกว่ากัน ถ้าผมตอบแบบตรงไปตรงมา ผมชอบทั้งสองทีมเท่ากันเลยครับ ผมให้สองทีมนี้เท่ากัน ในเรื่องของ damage โดยภาพรวมผมคิดว่าใกล้เคียงกันมากๆ แต่ผมแอบให้น้ำหนักของ Ineffa นิดนึงตรงที่เขามีโล่ครับ ทีมนั้นจะดูเล่นง่ายกว่านิดนึง แล้วก็จะจบ damage ได้ค่อนข้างเร็วในระยะเวลาอันสั้นครับ แต่ในขณะที่เกมระยะยาวเนี่ยทั้งสองทีมถือว่าใกล้เคียงกันครับ ถัดมาสำหรับกลุ่มดาวที่คุ้มค่า ซี ศูนย์ เพียงพอไหม คำตอบของผมเนี่ยมันจะไปตอบกับความพึงพอใจของเพื่อนๆใน damage แล้วครับ ผมว่า ซี ศูนย์ แล้วมี Lauma เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ก็ถือว่า damage เนี่ยเป็นหลักแบบแสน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 อะไรแบบนี้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วมีแต่ ซี หนึ่ง ซี สอง แต่ว่าไม่มีตัว buff อื่นๆเลย ผมว่าตัวละครนี้ก็ไม่น่าสนใจอยู่ดีครับ และมาปิดท้ายด้วยคำถามของ tier list ครับผมสำหรับ tier list ของตัวละครนี้นะครับ ผมให้แบบลำดับต้นๆของกลุ่ม S นะครับ เป็น S บวกบวกได้เลยครับ ถามว่าทำไมถึงยังไม่ให้ไปถึงระดับ เอส เอส เหตุผลก็คือผมยังรอ Columbina เข้ามาเติมเต็มอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าทีมนี้มี Columbina เข้ามา แล้วทีม Columbina เนี่ยเหมาะสมกับทีม Flins กับ Nefer แบบนี้ไม่มีทีมอื่นแล้ว ตัวละคร สอง ตัวนี้ Flins กับ Nefer จะถูกยกขึ้นมาเป็น เอส เอส สำหรับผมเลย แต่ถ้าเกิดว่า Columbina ไปสร้าง meta ใหม่ของตัวเองที่ไม่มี Flins กับ Nefer อยู่ในทีม ผมก็อาจจะให้น้ำหนักไปทางทีมใหม่ตรงนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าทีมของ Columbina คือแกนสำคัญมากกว่า ทีมไหนเล่นได้ดีที่สุดสำหรับ Columbina ทีมนั้นนั่นแหละครับ meta ประจำ patch ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิว Nefer ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ เรียกว่าเนื้อหาก็จัดหนักจัดเต็มให้ทุกคนเหมือนกันนะ ทุกคนชอบตัวละครนี้กันไหมครับ ชอบไม่ชอบอย่างไร เปิดไหมเกลือไหมเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก่อนจากการคลิปนี้ขอขอบคุณ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสามสิบห้า Subscriber จากทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะ Super Chat มาเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็ Nefer ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
That's what you get for lying to me. Go ahead, cry. Make me believe it. Come again sometime. <laughs> I'll tell you another.
Enticing offer. <laughs> Right, guys?
Next time, let's go fish blasting together.